คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะเป็นเพจเป็นแบล้งค์กันนะผมอยู่กับผมเป็น BOoM นะฮะกับเราจะส่งวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะฮะวันนี้มีอะไรเข้ามาดูนะ วันนี้นะครับนะ ก็มี 2 ท่านนะครับนะก็จัดทีเดียว 2 ตัวเช่นกันนะฮะก็อันนี้น้องเสรีนะครับจัด Zoraki925 2 ตัวเลยแล้วอันนี้ก็ของน้องจัดจ้านนะฮะสั่งทีเดียว2ตัวเช่นกันแต่เป็น FBI แล้วก็สีดำธรรมดานะครับสไลด์อย่างที่บอกนะของร้านเราไม่มีคำว่าคูเซนะเห็นไหม ทาง FBI และธรรมดาเลยนะครับนะเปลี่ยนเป็นล็อตใหม่แล้ว อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ สไลด์จะเรียบเลยนะครับ แตกต่างกับตัว FBI นะฮะ นี่เห็นไหมความแตกต่าง เห็นสไลด์ไหม นี่นะครับ ก็คือตัวธรรมดาจะเรียบ ตัว FBI จะมีตาโลโก้ FBI นั่นเอง นะฮะ โอเค อ่ะ แล้วก็มาเป็น Zoraki925 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลมืออูซี่นะครับนะ2ตัวเลยสีดำนะ ลูกค้าจัดไปนะ2ตัวเลยได้2 magazine น้ำมันแส้แล้วก็อะแดปเตอร์นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันตัวแรกเลยนะครับ กับเลขโค้ด054 นะครับ 054 084 084 นะครับ ดูยากนะ 084 นะครับ อันนี้ตัวนี้ 083 นะครับ เรียงเลย 8384 นะ ก็ทีนี้บอกจะได้ถึง2แม็กนะครับ เมื่อก่อนเขาจะมีจุกให้ถึง 3 จุกเลยนะ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวขายจุก แต่ตัวนี้ไม่มีแล้ว จะมีอะแดปเตอร์มาให้แค่ตัวเดียวนะครับนะเขาลดขั้นมาเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเห็นไหม นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับนะ ตัวเดียวแล้วนะ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหลือตัวเดียวนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะได้ถึง2 magazine นะครับจะได้แม็กสั้นแล้วก็แม็กยาวแม็กยาวเนี่ยจะ25 นัดเลยนะฮะนะก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่าคนที่เคยเล่นก็จะรู้แล้วล่ะเพราะมันเข้ามาเยอะแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันเลยดีกว่านะครับ นะตัวนี้จะมี 3 ระบบนะครับจะเป็น Double Action นะครับคือยิงทีละนัดยิงได้เลยนะครับแล้วก็เป็นระบบ safe แล้วก็ Full Auto นะครับ Full Auto คือยิงรัวนะครับนะ Double Action หมายความว่าไงนะครับนี่ คือยิงได้เลยนะครับซิงเกิลไม่ได้เพราะไม่มีนกนะครับนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนะ เวลาเราจะขึ้นลำเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ขึ้นลำแบบอย่างนี้นะ ไม่ได้ <laughs> ขึ้นลำอย่างนี้นะตัวนี้สามารถใส่ scope ได้เลยนะ แต่ว่าน่าจะ ไซส์30เลยมั้งเนี่ย <laughs> ไซส์30เลยนะเนี่ยเขามีร่องมีรางนะด้านบนมีรางนะครับนะไม่ใช่ไม่อะไรนะเป็นรางนะใส่ drop ได้เลยนะครับใส่ drop แล้วก็กระสุนก็คัดออกไปเลยนะครับ นะ แต่ยังไม่เคยเห็นตัวแต่งตัวพันท้ายเนี่ยน่าจะเสริมได้นะครับสกรูยึดได้นะครับนะแต่ก็เดี๋ยวเราต้องมาว่ากันว่าเป็นสกรูแบบไหนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับตัวนี้นะครับขึ้นลำอย่างที่บอกเป็นแบบปีกผีเสื้อเหมือน RM4 นะครับเห็นไหมเป็นคันลังนะฮะ นะขึ้นลำเห็นไหม เมื่อเราขึ้นลำเนี่ยฝาโบะจะเปิดนะครับผมถอด magazine นะโบะมันเลยไม่แขวนนะครับถ้าสมมุติลูกไม่มีนะครับใส่ magazine ดูนะครับขึ้นลำใหม่อีกครั้งนึง โบะมันจะแขวนนะครับฝาปิดโบะจะเปิดเหมือน M4 เลยนะฮะก็จะเปิดอย่างนี้นะครับตัวนี้จะมีอย่าง2ตัวนะครับก็จะเป็น ตัวปรับคันขวางสไลด์แล้วก็ตัวปรับโหมดนะครับตัวใหญ่จะเป็นตัวปรับโบะนะปรับโบะลงปุ๊บเห็นปะปรับโบะลงนะครับมันก็ปิดนะก็สามารถลั่นไกต่อได้นะครับนะถ้าปรับตรงไปอย่างเงี้ยคือยิงทีละนัด ยิงตามไกนิ้วมือเราหรือว่า double action นะเห็นปะ action ได้เลยนะครับปัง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 เลยนะครับแต่ถ้าปรับขึ้นมากรึกนึงเนี่ยจะเป็น safe นะครับมันไม่สามารถ double action ได้นะครับนะเดี๋ยว ปรับให้ลงร่องเอาเห็นปะ มันลั่นไม่ได้เห็นไหมแปลกไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นลำให้ดูก็ได้นะสมมติบางคนเฮ้ยพี่ยังไม่ขึ้นลำหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วดูแค่ตรง double action ก็น่าจะรู้แล้วนะอ่ะ นะขึ้นลำแล้วก็ลั่นไม่ได้เห็นไหมลั่นไม่ได้นะเห็นไหมแต่ถ้าเราปรับขึ้นมา full auto นะเมื่อกี้ผมขึ้นลำไปแล้วนะปรับขึ้นปุ๊บสุดนะ ฟังดีๆแป๊กเห็นไหมคือเข็มทำงานแล้วก็กดค้างมันจะยิงรัวนะครับแต่ถ้ากดอีกทีนึงไม่ได้ละ นะครับนะไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าปรับเป็นโหมด R Double Action มันจะยิงได้ทีละนัดเลยนะครับตอนนี้เนาะก็อธิบายละเอียดแล้วนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกกันเลยนะครับตัวนี้ดีอย่างนั้นได้น้ำมันด้วยนะน้ำมันได้เยอะด้วยนะ <laughs> ปุกเปลือเลยนะครับ เป็นกระปุกใสด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะว่าร้านจะเอาออกไปหรือเปล่านะมันเห็นเลยว่าเอ้ยพี่กระปุกนี้ไม่มีน้ำมันเลยซัดได้เลยนะ ร้านขโมยน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่นะไม่ได้ขโมยนะครับนะ ที่เขาให้น้ำมันมาเยอะไม่ใช่หรอมันเป็นตัว full auto ไงมันเลยจะต้องใช้น้ำมันเยอะนะในการล้างนะครับอ่ะแม็กสั้นเนี่ยผมจะใช้ปลอกทองนะปลอกทองหัวโบแล้วแม็กยาวเนี่ยผมจะใช้ปลอกเงินนะครับ ปลอกเงินหัวเล็กนะครับนะ นี่นะครับนะ สั้นกับยาวนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับการคัดปลอกของตัวแรกนะอันนี้84เนาะตัว84นะครับเห็นไหมเมื่อเราขึ้นลำมาโบเปิดเลยนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับลูกหมดโบค้างสอด magazine เปลี่ยนแม็กได้ทันทีเลยนะครับนะ ปึ๊บเห็นไหมเปลี่ยนได้เลยปรับลงนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับลูกหมดโบค้างนะครับปรับลงปึ๊บอันนี้ต้องดึงหน่อยนะแม็กยาวค่อนข้างจะฝืนนิดนึงปรับลงลั่น double action นะครับนะโอเคเนาะ double action นะครับ แล้วก็ขึ้นมา safe ปึ๊บ ลั่นไม่ได้นะครับขึ้นลำก่อนก็ได้ขึ้นลำให้ดูเห็นไหม ลั่นไม่ได้ปรับขึ้นมา full ปรับปึ๊บ แป๊กเห็นไหมโอเคนะระบบปกติหมดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับน้องเสรีนะ ถ้าน้องเสรีดูอยู่ก็ให้รู้ไว้ว่าพี่รีวิวให้เรียบร้อย นะตัวแรกนะครับน้องเสรีเขารู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> เขาไม่เคยงองแงนะ อ่ะตัวที่2ของน้องเสรีนะครับอันนี้ตัว83นะครับนะอันนี้83นะเหมือนกันนะครับไม่อธิบายแล้วนะเหมือนกันปึ๊บโบ๊ะเปิดนะครับปรับลงปึ๊บนะครับ double action นะครับลั่นไกขึ้น safe นะครับปึ๊บนะ safe นี่นะลั่นไม่ได้นะครับอ่ะขึ้นลำก่อนนะปรับโบ๊ะปึ๊บขึ้นมา full เนี่ย safe ก่อนนะลั่นไม่ได้ปรับ full นี่นะฟังดี แป๊กเห็นไหม นะโอเคนะคัดปลอกกันเลยดีกว่านะตัวที่2ปลอกทอง3นะครับ หัวมันจะใหญ่ๆนะปลอกทองนะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้หัวใหญ่ๆนะ นี้ก็ปลอกเงิน เนี่ยแตกต่างกันเห็นไหมปลอกเงินหัวเล็กนิดเดียวนะ มีความแตกต่างอยู่นะครับมีคนหลายคนนะถามว่าพี่ปลอกเงินปลอกทองต่างกันยังไงต่างตรงหัวแล้วก็ความดังนะครับปลอกเงินจะดังกว่าเขม่าเยอะนะฮะบอกตรงๆปลอกเงินดังเขม่าเยอะยิงง่ายนะครับฮะ แต่ก็บางรุ่นก็ไม่เลือกนะ <laughs> ลองดูนะครับ1 2 3นะครับโบเปิดปึ๊บ โว้เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวดังอีก 2-3 วันแล้วนะ <laughs> ดังโอเค ปึ๊บโอเคนะใหม่ปึ๊บปั๊บ1 2 3นะครับเห็นไหมลูกยังไม่ทันไหลละนะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับแล้วก็ลูกหมดโบค้างอย่างนี้เลยนะครับกดแม็กนะครับดึงออกนิดหน่อยนะครับนะใส่นะครับ double action ปึ๊บปรับลง อันนี้เป็น full auto อยู่มันยิงได้ติ๊กเดียวนะครับถ้าปรับลงไป ยิงทีนะ double action นะเห็นไหมปรับขึ้นมา safe นะครับ safe จะ double ไม่ได้นะครับแล้วขึ้นลำให้ดูนี่นะ ปึ๊บ ขึ้นมาเห็นไหมทางล่างไม่ได้นะปรับขึ้นมา full เห็นนะ นะครับก็จะมี3โหมดนะครับนะต้องเข้าใจระบบโหมดเขาด้วยนะ คนเล่นยังไม่เข้าคุ้นเคยเนี่ยก็ยังไม่รู้ โอเคนะครับอ่ะต่อมานะครับนะเป็น KuzeyGlock 19นะครับของน้องจัดจ้านนะครับนะก็เป็น Glock 19 ตัวธรรมดานะตัวนี้นะเลขโค้ด205นะครับนะ205นะ2 magazine ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่แม็กแบบปิดดูบ้าง โหเด้งเลยนะ ลูกหมดสไลด์ค้างอ่ะโอเคนะสไลด์ดีนะครับสไลด์ไม่ติดขัดเลยนะครับนะแล้วก็อุ้ย นกสับนุ่มนะครับกำแพงแล้วก็ลั่นไกนะครับโอ้ไกนุ่มกำแพงนุ่มนะโอ้โอเคเลยนะครับแล้วก็มา คัดปลอกกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองคัดกระปอกเงิน3แล้วก็ปลอกทอง3เลยนะครับอย่างละ6นัดเลยนะฮะ นะนี้ปลอกเงินนะ ครับแล้วก็มาปลอกทองนะครับ แต่กล็อกเนี่ยผมมั่นใจนะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วพวกกล็อกนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ คัดปลอกดีแล้วก็ระบบเสถียรนะช่วงนี้นิ่งนะโดยเฉพาะลิ้นแม็กแก้แล้วเรียบร้อยหมดจบปัญหา1 2 3 4 5 6นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะตามนี้เลย magazine ร่วงเลยลงเด้งนะครับเช็คอีกครั้ง ลั่นไกโอ้โหนุ่มมากเลย ผมชอบปึ๊บป่าโอเค นะครับตัวแรกเป็นตัวธรรมดานะต่างกับ FBI อยู่แล้วไม่มีโลโก้ FBI ต่อมาตัว FBI นะครับนะระบบเหมือนกันแหละต่างแค่ว่ามี FBI กับไม่มี FBI เท่านั้นเองนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยปั๊บ ใส่แบบปึ๊บ เด้งนะเด้งแบบแทบรับไม่ได้เลยปึ๊บโอเคนะ สไลด์ลงนะครับสไลด์ค่อนข้างที่จะดีไม่ติดขัดเลยนะมันแขวนไม่ขึ้นมาเอง นกสับใช้งานได้ดีนกสับนุ่ม โอเคนะนุ่มทั้งสองตัวเลยนะ โอ้โหสุดยอดอ่ะคัดปลอกเหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับตัวนี้ FBI นะ FBI จะ ทอง แล้วก็เงินสลับดีกว่านะ เห็นไหมอันนี้ทองนะหัวใหญ่แล้วก็ตามด้วยเงินหัวเล็กนะแล้วก็ตามด้วยทองหัวใหญ่นะครับตามด้วยเงินหัวเล็กนะครับแล้วก็ตามด้วยทองหัวใหญ่ นะครับนะแล้วก็ตามด้วยเงินนะครับ ลูกกี่นัดนะใส่ลงไปไม่รู้6หรือ7นะเอามาว่ากันตอนดึงคัดบอกสไลด์แล้วกันนะ ไม่รู้6หรือ7แต่ว่าผมเอ้าผิดตัวอีกแหมตัวนี้ อ่ะตัว FBI นะครับแล้วเมื่อกี้ตัวธรรมดาตัวนี้ FBI นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับโอ้6นัดนะ <laughs> คิดว่ามี7ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับคัดออกมาได้ดีขนาดสลับกระสุนนะใช้ได้2แบบ สไลด์ โอ้โหนะ เช็คนะโอเค ลั่นดีนะ โอเคนะครับจุกลำกล้องมีทั้ง2ตัวนะครับนะ เห็นไหมเห็นทั้ง2ตัวไหม นะ อันไหนตื้นอันไหนลึกอันไหนตื้นกว่านะครับเดี๋ยวไปไขเอาแล้วกันนะ แต่ก็อย่าถอดเลยนะครับเป็นอันดีสุดนะครับเรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะ เสียนะรอบวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะครับรีวิวให้เรียบร้อยทั้ง 4 ตัวเลยนะครับทั้ง 2 ท่านเนาะก็ลูกค้า VIP ทั้งคู่นะครับก็ขอบคุณมากจากคนละ 2 ตัวเลยนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจเลยผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะก็ถ้าใครดูแล้วมันเอื่อยๆไปก็กอดูได้นะแต่ลงคลิปไปเยอะมากนะสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับแอดไลน์มาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe ยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรีบแพ็คก็ส่งให้ลูกค้าทั้ง2ท่านก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะฮะแพ็คเรียบร้อยทั้ง2ท่านนะครับของคุณจตุพรนะครับแล้วก็ของคุณนทีเด็ดคุ้มนะครับนะก็กล็อก2ตัวนะครับ FBi 1 แล้วก็ธรรมดา 1 แล้วก็ Zoraki925 กลมืออูซี่นะครับ2ตัวนะสีดำนะก็แพ็คเรียบร้อยนะครับทั้ง2ท่านเลยเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ